เรื่องนี้ไปดูการไปงานบวชที่ตอนจบหลอนสุดๆกระผมนายสุนิรันพ่วงเพิ่มทรัพย์พนักงานเทศเกรริจส,สอหนึ่งสนักงานเกตจร,ริงชันวันนั้นก็ได้ไปงานบวชไปประมาณสามสีคนคุณเทศกิจทั้งคันรถไปงานบวชบวชเสร็จก็เที่ยวต่อยังหนักเลยครับนี่โอ้โหนายคนนี้หนักกว่าใครครับขึ้นรถได้ก็หลับสลบสไลด์ไม่ได้สติเลยครับ และพอไปได้ครึ่งทางโอ้ยไม่ไหวแล้วอะง่วงก็แง่ละครับเที่ยวเล่นกันมาแบบสุดๆเลยนี่ครับหาที่จอดรถนอนดีกว่าเดี๋ยวอันตรายอือเออดีๆเข้ามาดีว่ะจอดรถแล้วแยกย้ายกันไปนอนดีกว่าจริงไหมพี่นอนนนอก่อนนะพี่เออจอดเลยจอดเลยจอนเลยเออดีๆง่วงแล้วขับรถมันอันตรายจอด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 ไว้ข้างทางเนี่ยแหละครับ ลึกเข้าไปหน่อยครับรถวิ่งไปจะได้ไม่ต้องมาชนเราแหมเอ้าแยกย้ายกันนอนครับจนเช้านอนแหละทางในคนนี้หลับก่อนเต็มอิ่มก็เลยตื่นมาก่อนทำไมรถหยุดจิงวะเกิดอะไรขึ้นเฮ้ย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 เอ้าไอ้นี่หัวให้เลยเฮ้ยยิงไปไหนไปอย่าตายนะอย่าตายนะอยู่หาคนอยู่ยังไม่ตายไม่ตายแค่ยังเมาหลับอยู่เฮ้ย ไม่ไปอยู่ตรงนั้นได้ไงวะเฮ้ยไม่ได้กันเด็ดเขาออกไปนอนเหเฮ้ยกันไดนไปอยู่ตรงนั้นได้ไงเฮ้ยรถประสบอุบัติเหตุเฮ้ยไม่อุบัติเหตุไม่อะไรทั้นอะนแะเข้านอนกันช่วยด้วยช่วยคนรม้จัช่วยด้วยเอาเอาเอาาไปใหญ่แล้วเอาเอาเฮ้ยถ้าไป <ś les> นอนกันเบาทิ้งตาจนไม่มีสติแล้วเอ้าเอาโอ้ย <ś les> ต่นี้ไปไกลด้วยโอ้โหเอาวิ่งไปวิ่งไปถึงหมู่บ้านข้างหน้าเลยตามคนทั้งหมู่บ้านมาเลยด้วยอุ้ยจะได้อายกันให้ถึงที่สุดเป็นเลยการเลี้ยงเสร็จแล้วก็ขับรถเพื่อจะกลับบ้านเพื่อนที่ร่วมเดินทางมาด้วยกันรับสนิป็นคนขับก็ง,ง่วงเหมือนกันก็แวะจอดรถรับข้างทางก่อนทิงทางจะมีศาลาอยู่เราเข้าไปนอนบนศาลามารู้ตัวกทีมาตื่นม,มาหกโมงเช้าแล้ว เขาก็เห็นเพื่อนก็นอนขอหกกักคิดว่าเกิดอุบัติเหตุแล้วเพื่อนเสียแล้วก็คนเราก็มีผิดบ้างอะไรบ้างแต่ผิดคราวนี้นี่เกินไปไหมขอขอบคุณคุณสุนิรันต์พวงเพิ่มทรัพย์พนักง,งานเทศกิจสอหนึ่งสำนักง,งานเขตตลิ่งชันเจ้าของเรืองคิดว่าเพื่อนตายหมด